สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทั้ง สิบสอง ทีมนะครับผมทิติพันธ์บุญมีนะครับเป็นซี
มีพี่ผู้หญิงคนนี้ด้วยที่ธปท
อี โอ ของ FarmFinn นะครับ FarmFinn คือแพลตฟอร์มนะครับที่ให้บริการสินเชื่อเพิ่มสภาพคล่องกับเกษตรกรนะครับก็อย่างอย่างที่เราทราบกันดีว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับเรามี จี ดี พี ของประเทศเนี่ยอยู่อันดับ สิบ ของโลกนะครับ แต่แต่ว่าเราก็ยังเจอปัญหาอยู่นะครับว่าเกษตรกรเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของผลผลิตล้นตลาดสินค้าเกษตรตกต่ำนะครับหรือว่าไม่สามารถขายกับผู้ซื้อที่ให้ราคาดีได้เขาก็ต้องขายกับพ่อค้าคนกลางในส่วนของฝั่งผู้ซื้อเองเนี่ยครับก็ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งผลิตสินค้าเกษตรที่เขาต้องการได้นะครับจริงๆปัญหาเนี่ยมันเกิดจากแค่สองฝั่งนี้เองเลยก็คือฝั่ง demand side supply side เนี่ยเขาหากันไม่เจอในเวลาที่เหมาะสมนะครับก็จึงเกิดเป็นแพลตฟอร์ม Farmbook นะครับที่ทำเรื่องของ supply chain management นะครับเราทำแผนที่อาหารที่อยากจะนำพาผู้ซื้อให้เข้าถึงแหล่งผลิตสินค้าของเกษตรกรแต่ละท้องถิ่นนะครับก็เราเราเป็นสตาร์ทอัพที่ได้รับการลงทุนจากแบงก์ธกสนะครับแล้วก็พนัส Assembly นะครับก็ตัว Farmbook เองเนี่ยเราพัฒนาตัวแพลตฟอร์ม Supply Management ในในคอนเซปต์เรื่องของ Reverse Supply Chain นะครับก็คือเราโฟกัสไปที่ฝั่งผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อในตลาดเนี่ยก็จะมีสี่กลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับก็วันนี้ เราเราต้องการทำให้ demand เนี่ยเขาตรงกับ Supply นะครับ ผมผมอาจจะขอนำเสนอโมเดลหนึ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือโมเดลของ Modern Trade นะครับเราใช้คอนเซปต์ที่ว่า Partnership Value Chain คือเราทำให้จัดซื้อของ Modern Trade เนี่ยสามารถซื้อสินค้ากับเกษตรกรรายย่อยได้นะครับ ก็โดยโดยที่ว่าเนี่ยจัดซื้อเนี่ยเขาสามารถกำหนดสเปค แล้วก็สร้าง พี โอ ในระบบ Farmbook นะครับแล้วก็ถูกส่งหาเกษตรกรที่เขาใช้แอปพลิเคชันของ Farmbook อยู่นั้นเกษตรกรสามารถรับออเดอร์แล้วก็วางแผนปลูกนะครับตาม พี โอ ที่เขารับได้เลยนะครับตอนนี้ในระบบของ Farmbook เองเนี่ยเรามี demand นะครับก็คือ พี โอ จาก Modern Trade ที่เปิดขึ้นมาในระบบแล้วเนี่ยประมาณ สี่สิบ ล้านกิโลก็คือเขาเปิดมาตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่ห้าสิบสองมูลค่าประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับแต่ว่ามันเกิดการ matching จริงๆเนี่ยแค่ แปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับปัญหาหลักๆเลยก็คือเรื่องของกระแสเงินสดนะครับเพราะว่าเกษตรกรรายย่อยเองเนี่ยที่เขารับ พี โอ จาก Modern Trade เนี่ยเมื่อเขาส่งสินค้าแล้วก็ Modern Trade รับเรียบร้อยเขาต้องรอ credit term สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับซึ่งถ้าเกษตรกรรอไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องไปกู้เงินนอกระบบก็จะมีดอกเบี้ยที่สูงอีกนะครับนั้นตัว Farmbook เองเนี่ยที่อยู่ตรงกลางนะครับเราเห็นปัญหานี้เราก็เลยพัฒนาตัวบริการหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า FarmFinn ก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับเกษตรกรนะครับ จากข้อมูลสินเชื่อนะครับจากธนาคารธกสเนี่ยครับสินเชื่อภาคเกษตรสะสมเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทแต่ละปีเนี่ยธกสมีเป้าที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับเกษตรกรอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านแต่ปล่อยได้จริงอยู่แค่ ห้าหมื่น ล้านมันยังมีแกลบอีกประมาณ เจ็ดพัน ล้านซึ่งเกิดอะไรขึ้นครับเพราะว่าเกษตรกรเองเนี่ยเขาอาจจะมีแบบวงเงินเต็มกับธกสนะครับหรือว่าเครดิตไม่ดีนะครับแต่ว่าเกษตรกรกลุ่มนี้เขามีลูกค้าในมืออยู่แล้วมีใบ แจ้งหนี้ที่ส่งสินค้าให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับนั้นเขาไม่สามารถเอาใบ invoice พวกนี้มาขายเป็น factoring ได้เพราะว่าสถาบันการเงินเองเนี่ยรับ factoring จากนิติบุคคลหรือว่า เอส เอ็ม อี เท่านั้น เราก็เลยทำระบบของ cloud factoring ขึ้นมานะครับที่ให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะขายสัญญาของตัวเองได้นะครับ ก็ผมยกตัวอย่างอย่างเกษตรกรพี่นกเนี่ยครับเมื่อเขาส่งสินค้าให้กับ Modern Trade เรียบร้อยนะครับ Modern Trade รับสินค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะกด ขายสัญญาของเขาได้ผ่านตัว FarmFinn นะครับก็เราเราประกันความเสี่ยงเอาไว้ที่กันเอาไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่า Modern Trade อาจจะมีเรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆที่หลังนะครับซึ่งเกษตรกรจะได้รับเมื่อครบ credit term นะครับนั้นเกษตรกรจะสามารถขายสัญญาของตัวเองได้ในวงเงินสูงสุดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กับสมมตินะครับก็สัญญาเนี้ยหนึ่งหมื่น บาทนะครับเกษตรกรเนี่ยขายสัญญาได้ได้ แปดพัน บาทแล้วครับหรือถ้าเขาต้องการเงินด่วนเลยเนี่ยเขาอาจจะลดราคาลงขายแค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับก็เท่ากับว่าดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งถูกกว่าเขาไปกู้นอกระบบนะครับแล้วก็ยังเป็นระบบที่เกษตรกรเนี่ยสามารถกำหนดดอกเบี้ยของตัวเองได้นะครับ ผมยกตัวอย่างก็คือถ้านักลงทุนเนี่ยสนใจเข้ามาซื้อ สัญญาสลัดแก้วของพี่นกเนี่ยครับนักลงทุนเนี่ยจะได้เห็นข้อมูลเราเรียกว่าตัวนี้ว่า process traceability ที่ตัว Farmbook ทำเอาไว้เราจะนักลงทุนจะเห็น demand supply ตลอดทั้งเชนว่าสัญญาเนี้ยมาจากผู้ซื้อรายไหน วิธีการจัดส่งเป็นแบบไหน สัญญานี้ถูกจัดส่งเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่เราทำให้เรียกว่า smart traceability ซึ่งเราเอา ตัว process traceability เนี้ยมา implement ด้วย blockchain นะครับ ครับสมมุตินะครับถ้านักลงทุนเนี่ยเขาซื้อสัญญาเนี่ยครับในราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาท เมื่อถึงรอบ credit term สามสิบ วันเขาจะได้รับเงิน แปดพัน บาท เท่ากับว่านักลงทุนเนี่ยได้กำไร สองร้อย บาท ก็ตีเป็น สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถ้าเทียบกับการลงทุนผลตอบแทนเนี่ย เป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับการลงทุนเหมือนเหมือนหุ้นนะครับถ้านักลงทุนลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับทุกรอบเนี่ยเขาจะมีผลกำไรเนี่ยอย่างน้อยปีหนึ่งก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อัตราการ เรื่องของความเสี่ยงเนี่ยครับก็ค่อนข้างต่ำถ้าก็เทียบกับหุ้นกู้นะครับเพราะว่าผู้ที่จะชำระเงินก็คือ Modern Trade ที่มีความมั่นคงนะครับแล้วก็มีมีความน่าเชื่อถือนะครับ คราวนี้เราเราตัวระบบหลังบ้านของ FarmFinn และ Farmbook เองก็จะมีระบบในการบริหารจัดการ User นะครับแล้วก็เรื่องของ Process Traceability ที่ให้ นักลงทุนสามารถตรวจสอบข้อมูลได้นะครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับเรามองไปที่เกษตรกรรายย่อยนะครับที่เขาค้าขายกับ Modern Trade อยู่แล้วนะครับแล้วก็ Modern Trade เองเนี่ยก็จะได้มีเรียกว่า contract farm หรือ supply ที่จะป้อนสินค้าให้เขาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้แผนของตัวระบบเองเนี่ยครับต้องบอกว่าจาก ผลการดำเนินงานของ Farmbook เนี่ยครับตอนนี้เราเรามีเกษตรกรที่อยู่ในระบบ แล้วก็พร้อมที่จะ เข้าสู่กระบวนการขายสัญญานะครับ จากแผนนี่อันนี้เป็นผลประกอบการที่มาจาก Farmbook นะครับโดยความต้องการของตลาดสินค้าเกษตรใน Modern Trade เนี่ยอยู่ประมาณปีหนึ่งเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลนะครับมูลค่าประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังวางแผนร่วมกับทางธกสอยู่ในการพัฒนาเกษตรกรนะครับให้สามารถที่จะรองรับออเดอร์ตรงนี้ได้อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่ารายนะครับ แล้วก็สุดท้ายเองเนี่ยถ้าถ้าเห็นในภาพแรกของเบื้องต้นของ Farmbook เนี่ยเราจะเราจะเห็นมองว่าสุดท้ายเองเนี่ยเมื่อ FarmFinn เกิดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะขยายไปใน supply chain อื่นๆได้ หรือกลุ่มเกษตรกรรายย่อยอื่นๆที่เป็นเกษตรกรหลักของประเทศอย่างเช่น ข้าวมันสำปะหลังนะครับอ้อยข้าวโพดนะครับแล้วก็ยังกลุ่ม stakeholder อื่นๆที่เกี่ยวข้องในตลอดทั้ง supply chain ไม่ว่าจะเป็นขนส่งตั้งแต่หน้าฟาร์ม วิสาหกิจชุมชนที่ทำหน้าที่เป็นจุดรวบรวมนะครับรถห้องเย็นเอง หรือว่าผู้ให้บริการปัจจัยการผลิตนะครับ กับสุดท้ายเองผมเชื่อว่าผู้บริโภคทุกท่านเนี่ยครับก็จะได้ บริโภค สินค้าเกษตรที่มีคุณภาพจากเกษตรกรที่ปลูกด้วยวิธีการที่ปลอดภัยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นทีมงาน คุณภาพของทีม FarmFinn ทั้งหมดนะครับก็ผมเองเป็น ซี อี โอ แล้วก็จะมีทีมการตลาดคุณซับวรานะครับแล้วก็ ซี ที โอ คุณพงชัยที่ทำเรื่องของ e-payment มาในหลาย ๆ ที่นะครับแล้วก็ทางหัวหน้าทีมวิศวกร ซอฟต์แวร์เองคุณสุรชาตินะครับแล้วก็น้องๆทีม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ช่วยกันดีไซน์ตัวแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาครับผม ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณ ขอบคุณทีม ขอบคุณทีม FarmFinn มากนะครับ ก็ขอเชิญท่านกรรมการได้เลยนะครับ มีท่านมีเวลา เจ็ด นาทีนะครับ เดี๋ยวให้ทีมตอบคำถามของท่านกรรมการครับ ขอเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวเราเอางี้ดีไหมคะ ถ้ากรรมการถามแล้วก็ค่อยตอบสักสามสามสี่คำถามเราค่อยลงกันตอบเนาะจะได้ไม่เสียเวลาเหมือนคราวที่แล้วนะ
ได้ครับ
อาจจะพี่เริ่มก่อนเลยก็ได้ไหมอันเนี้ยค่ะ มันเหมือนเป็น product เนอะแต่ตกลงแล้วเนี่ยในเรื่องของนโยบายอยากจะแก้ไขกฎเกณฑ์อะไรอยากจะให้ ทางการทำอะไรอ่ะข้อที่หนึ่งอ่ะเชิญข้อที่สอง
ครับเอ่อก็เนื่องจากว่าอันนี้มันมันเป็นธุรกิจถ้าดูแล้วก็คือเป็น พี ทู พี lending platform แบบหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ต้องมีใบอนุญาตอ่าไม่ทราบว่าได้ปรึกษากับทางธปทไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสที่จะต้องเสนอปรับแก้เรื่องของนโยบายหรือเกณฑ์ใบอนุญาตต่างๆ ก็มีพี่ๆธปทที่เขาดูเรื่องนี้ก็ถือโอกาสเป็นฟีไปได้เลยนะครับ
ก็จริงๆจะคล้ายๆกับเอ่อท่านกรรมการท่านแรกอะนะคะก็คือมันไป touch เรื่องของตัว policy ตัวไหนบ้างนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อเขาจะก็ต้องขอ license นะคะสำหรับคนอื่นๆก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเขาสนใจอยากจะเข้ามาแบบนี้เหมือนกันก็อาจจะทำแพลตฟอร์มลักษณะคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันก็คือเขามาเอ่อขอ apply license ตรงนี้ได้ใช่หรือเปล่าค่ะ
ก็อันดับแรกนะครับต้องชื่นชมก่อนว่าเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากครับ ถ้าอยากได้เงินลงทุนก็มาที่ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณดรอารักษ์เตรียมพร้อมเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ครับ
แต่อยากจะถามคำถามเผื่อไว้นิดนึงครับตรงที่ว่าอันนี้มันเกษตรกรเนี่ยมันมีความผันผวนในเรื่องของตัวรายได้ของเขา ซึ่งเวลาคุณทำ peer to peer ไปอย่างเงี้ยเกษตรกรได้เงินไปนะครับ มันจะ maintain ยังไงที่ให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเอาเงินมาชำระเป็นงวดๆได้
ครับ
เพราะเขาเป็นไปตาม cycle ของการเพาะปลูกนะ กว่าจะขายได้อย่างเงี้ยเงินมันจะมาเป็นรอบๆอ่ะบางทีมัน mismatch กัน แพลตฟอร์มตัวนี้สามารถช่วยปิด gap ตัวนี้ให้ได้กับผู้ลงทุนได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
โอเคครับก็ผมขออนุญาตตอบคำถามแรกก่อนนะครับก็คือนโยบายเนี่ยเราต้องการช่วยเกษตรกรรายย่อยนะครับโดยโดยนโยบายของของทางสถาบันการเงินเองเนี่ยเกษตรกรรายย่อยไม่สามารถที่จะหรือหรือหรือบุคคลธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาตัวใบแจ้งหนี้ของเขาเนี่ยมาทำ factoring ได้นะครับอย่างสถาบันการเงินเองก็ก็อย่างที่เราทำกับทางแบงก์ของภาครัฐเองเนี่ยก็ก็ยังติดปัญหาในประเด็นนี้อยู่ เราก็เลยเลยพัฒนาตัวแพลตฟอร์มตัว FarmFinn ขึ้นมา เพื่อนอกจากเกษตรกรรายย่อยที่จะเข้าถึงสินเชื่อจากสถาบันการเงินแล้วเนี่ยยังมีนักลงทุนรายย่อยที่พร้อมจะลงทุนให้กับเกษตรกรอยู่ อันนี้อาจจะเป็นนโยบายที่ต้องปรึกษากับทางแบงก์ชาติต่อนะครับ เพราะว่าเข้าข่ายของ พี ทู พี ที่จะต้องทำกันครับ ครับก็ส่วนของเอ่อเรื่องของความผันผวนหรือว่าความเสี่ยงของเกษตรกรต้องบอกว่า เราเราเราแยกเป็น สอง เรื่องนะครับ ก็คือตัว FarmFinn ตอนนี้เราเริ่มเราเราขอพัฒนาในส่วนของ สินเชื่อ factoring ก่อนที่หลังจากเกษตรกรเนี่ยส่งมอบสินค้าให้กับผู้ซื้อเรียบร้อย แล้วผู้ซื้อเนี่ยตรวจรับสินค้าเรียบร้อยอันนั้นเรื่องเรื่องความเสี่ยงจะแทบไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นผลผลิตที่ส่งมอบเรียบร้อยแล้วแต่คราวนี้เกษตรกรเองเนี่ยเนื่องจากว่าเขาค้าค้าขายกับ Modern Trade ซึ่งมีความต่อเนื่องในการต้องการรับสินค้าทุกสัปดาห์นั้นเกษตรกรต้องการเงินทุนมาหมุนเวียนอย่างเร่งด่วน เพราะว่าหนึ่งถ้าเขาไม่สามารถมีต้องรอ สามสิบ วันหรือ หกสิบ วันเนี่ยในสัปดาห์ถัดไปเขาก็จะไม่มีเงินทุนมาซื้อเมล็ดพันธุ์หรือว่าจ้างแรงงานที่มีคุณภาพที่จะมาเพาะปลูกต่อนะครับครับในส่วนของ แต่เราก็มีแผนที่จะจะพัฒนาเรื่องของเงินทุน เรื่องแพลตฟอร์มสำหรับเงินทุนหมุนเวียนนะครับโดยโดยผมอาจจะอ้างอิงถึงแพลตฟอร์ม Farmbook ก่อน ซึ่ง Farmbook ทำเรื่องของ traceability process ฉะนั้นตอนนี้เราทำให้กับเรียกว่าระบบปิดบางกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่มีการจ่ายเงิน เราเรียกว่าการจ่ายเงินบำรุงไร่ จะมีขั้นตอนการตรวจสอบกระบวนการ process ในการทำงานของเกษตรกร เช่นขั้นตอนเตรียมดิน เตรียมดินเสร็จแล้วถึงจะจ่ายขั้นตอนเงินสำหรับขั้นตอนนี้ให้นะครับ ถ้าจะเห็นว่าตลอดทั้ง chain จริงๆ แล้วมีเรามีการเชื่อมโยงกับ stakeholder อื่นๆ เช่นปัจจัยการผลิตนะครับขนส่ง process กระบวนการผลิตจนถึง cold chain นะครับ รูปแบบตอนนี้การชำระเงิน Modern Trade จ่ายเงินเข้ามาในแพลตฟอร์ม Farmbook นะครับ ภายใต้ พี โอ นั้นเนี่ยที่เกษตรกรรับมีว่าจ้างบริการของ stakeholder รายไหนบ้างนะครับ Farmbook จะเป็นคนสปรินเงินและจ่ายให้กับ ผู้ให้บริการรายนั้นนะครับเพื่อป้องกันเรียกว่า stakeholder อื่นเขาก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าเงินไปถึงเกษตรกรแล้ว ผมที่ไปรับจ้างไถขนส่งผมจะได้เงินไหมนะครับตรงนี้ก็จัดการผ่านทางแพลตฟอร์ม Farmbook ทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวมีรอบสองได้ค่ะ แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้ตอบของดรอารักษ์เนอะเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้องแก้ไหมเมื่อกี้เห็นมีพูดอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะ บอกว่า เอ่อทำเนี่ย
ครับ
factoring เนี่ยทำได้กับพวกสถาบันหรือพวก เอส เอ็ม อี แต่บุคคลไม่ได้อย่างเงี้ยต้องแก้เกณฑ์อะไรอันนี้เสนอแนะได้นะคะ
ใช่ครับก็ตรงนี้ก็ต้องตอนนี้เราก็มีวางแผนนะครับที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองมีมีตัว sandbox ให้ทดลองนะครับก็เราอยากจะขอเข้าร่วมตรง sandbox นี้นะครับเพื่อ เรียกว่าให้ให้เห็นแนวทางแล้วก็กฎเกณฑ์แล้วก็ความเป็นไปได้นะครับที่จะให้นักลงทุนอิสระเนี่ยเข้ามาซื้อตัวสัญญา factoring ของของเกษตรกรรายย่อยนะครับ
เวลายังเหลือครับถามนิดเดียวครับ
ครับ
แล้วทำไม Modern Trade เขาถึงไม่ยอมลด credit term ลงมาครับ
จริงๆต้องบอกว่า มีมีมีการลด credit term ตาม เรียกว่า scoring ของในของเกษตรกรในระบบ Farmbook เราเรียกว่าค่าความเก่ง เรามีการเก็บสกอร์อยู่ สาม อันนะครับจริงๆตอนนี้ credit term ถ้าเห็นตัวนี้ที่ถูกลดลงมาเหลือแค่ สิบห้า วันแล้วนะครับจากเดิม สามสิบ วันตอนนี้ลดสูงสุดลงมา สามสิบห้า วันสำหรับเกษตรกรที่เขามีค่าความเก่งสูงๆ เพราะว่าตอนนี้ Modern Trade หรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยกำลังสร้างเรียกว่าความมั่นคงของแหล่งผลิตสินค้าเกษตรของเขาอยู่นั้นเกษตรกรคนไหนเนี่ยที่ได้ละที่มีค่าความเก่งสูงๆเช่นอัตราการส่งมอบสินค้าอย่างต่อเนื่องนะครับยิวต่อผลผลิตของ crop นะครับอัตราการเคลมของที่น้อยเนี่ยเขาจะได้แผนการทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ลด credit term ลงนะครับแต่ว่าถามว่า credit term ที่ลดลง สิบห้า วันเนี่ย เกษตรกรบางคนเนี่ยตอนตอนนี้ในระบบของผมนะครับเกษตรกรหนึ่งคนเนี่ยครับที่มีค่าความเก่งสูงเนี่ยรับออเดอร์จาก Modern Trade เดือนหนึ่ง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท งั้นเกษตรกรหมุนเงินกันหัวหมุนเหมือนกันครับ
ขอขอถามในเชิงธุรกิจนะครับว่ามีความคาดหวังว่าแพลตฟอร์มนี้ จะ ปล่อยสินเชื่อเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มนี้
ครับ
เท่าไหร่นะครับและ minimum size มันควรจะเป็นเท่าไหร่เพื่อให้แพลตฟอร์มมัน break even และสามารถเป็นธุรกิจที่เติบโตไปได้ครับ
ครับผม ต้องต้องต้องบอกว่า minimum ตอนนี้ครับอย่างโมเดลที่เรานำเสนอตอนนี้ก็คือโมเดลของ Modern Trade ที่เราทำอยู่นะครับแต่ว่าแผนของ Farmbook เนี่ยเราต้องการพัฒนาตัวโมเดล Supply Chain เนี่ยไปที่กลุ่มผู้ซื้อครบทั้ง สี่ หลักนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างที่ Modern Trade ก่อนนะครับถ้าข้อมูล พี โอ ในระบบจาก Farmbook ตอนนี้ก็คือ สี่สิบ ล้านกิโลมูลค่าก็คือ สามพันห้าร้อย ล้าน แต่ความต้องการสินค้าเกษตรของ Modern Trade ตลอดทั้งปีทั้งหมดเนี่ยทั้งทั้ง ห้าหกรายเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลงั้นมูลค่าอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของเกษตรกรที่ที่ค้าขายกับ Modern Trade โดยตรงต้องการสินเชื่อหมุนเวียนครับ
เจ็ดหกวินาทีสุดท้ายฝากอะไรไว้กับกรรมการกับผู้ชมได้ค่ะ
ก็ฝากผลงานของ FarmFinn นะครับกับ ทั้งกรรมการด้วยครับ